สวัสดีค่ะ ช่องสไตล์ยายจิขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งในช่องสไตล์ยายจิเนาะค่ะเนาะ และก็ยายจิขอ ขอบคุณ ทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้ะเนาะที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ดีขอขอบคุณ และขอขอบใจหลายๆเด้อจ้ะทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งช่องสไตล์ยายจิเนาะค่ะเนาะ ยายจิขอขอบคุณและขอบใจนะจ๊ะ มื้อนี้ ยายจิกะ มีแนวทางของอต้อย ลาวพัฒนา วันที่ สิบหก กพสองห้า หกเจ็ด นะคะ งวดก่อนอต้อย เพิ่นกะหลุดไปจ้ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็น มันเป็น แนวทางคือเพิ่นเป็นสูตรจ้ะเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่นมันก็มีเข้าและมีหลุด เนาะ เพราะฉะนั้นนะยายจีก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามอต้อย ไว้ดีๆเด้อจ้ะอย่าพลาด เลขวิ่ง เลขรูดเพิ่นนี่เลขเด่นเพิ่นนี่ เขาดีได้จ้ะทั้งนอยทั้งทั้งนอยทั้งลาวนั่นแหละค่ะ จะถูกดีเขาดีนะจ๊ะ แต่กะ ถึงแม้ว่า งวดใด แนวทางของอต้อยเพิ่นบ่เข้าเนาะมันหลุดกะขอโทษเนาะจ้ะเนาะ ขอโทษหลายๆเด้ออต้อยเพิ่นก็สั่งว่าขอโทษหลายๆจ้ะ ขออภัยมากๆจ้ะ ที่มันบ่เข้านะจ๊ะที่มันหลุดเพราะว่าหนึ่งเพิ่นกะ ทำสูตรสุดๆแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ เอฟ ซี นี่เพิ่นก็อยากให้ เอฟ ซี นี่ถูกนะจ๊ะ แต่ก็สุดความสามารถแล้วอต้อยว่า เพิ่นก็พยายามเปลี่ยนสูตรจังซี่นะจ๊ะ ถ้ามันบ่เข้าก็ ขอโทษนะคะ ฝากช่องสไตล์ยายจีนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อจ้า ให้เพื่อเป็นแค่แนวทางนะจ๊ะ พิจารณาด้วยนะจ๊ะ เอฟ ซี ว่า จะหยุด ตามหรือไม่หยุดตามถ้าไม่เข้าแต่ยายจิขอให้ อย่าหยุดนะจ๊ะ ให้ติดตามตลอดไปออต้อยนี้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะ แม่นเหมือนกันนะคะ ต้องติดตามไปเรื่อยๆจ้า อย่าพลาดนะจ๊ะ ลาววันที่สิบหก สิฮอดนี่มื้ออื่นนี่ จังไดเอาต่อยว่ามันผิดแล้วมันก็ต้อง ต้องเข้านะนะเพิ่น เอาต่อยเพิ่นการันตีเพิ่นก็ว่า ยังไงก็ต้อง ถูกพรุ่งนี้นะยังไงก็ต้องเข้าเลขวิ่งก็ต้องเข้าแบบนี้นะอาจารย์ต่อยว่าคือสิหลุดยากคือดอกมื้ออื่นนี่ ขอให้ เอฟ ซี จับตา อย่าห่างเด้อจ้าเด้อ จับตาดูดีๆเด้อจ้า แคปหน้าจอเด้อจ้า ลาว พัฒนา อย่าพึ่งมุดมึกเด้อ อย่าพึ่งมุด มึกก็จะมุดล่ะ วันที่สิบหก กพ สองห้าหกเจ็ดจ้า โอ้ยสิมึกมึกกับสิเบิดอีหลีตัวนี่ พี่น้องเอ้ย ออต้อย นำโชค โอ้ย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 นอโอ้ยนอ จะหมดแล้ว เอาสีแดงดีกว่าเนาะ นำโชคออต้อยนำโชค วิ่ง ตัวเด่นเพิ่นเด้อจ้ะเด้อวิ่งรูด งวดนี้เพิ่นให้หนึ่งเด้อจ้า บนล่าง ไว้ลาวพัฒนา วันที่สิบหกกพสองห้าหกเจ็ดออต้อยให้วิ่งรูดหนึ่งนะจ๊ะบนล่างจ้า จับตาดูดีๆนะจ๊ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิเบิดไก่มันเบิดซะเนาะพี่น้องเนาะขีดให้มันเบิดให้มันแล้วซะ <laughs> เอ้ยอย่าจี้กะดีเนาะ ขี้ไล่กะยามันเนาะพี่น้องเนาะขอให้เลขมันเข้าเนาะ จับคู่ เพิ่นให้น้อยหน่อยโตได้จ้ะ เพิ่นบ่ได้ให้หลายเด้ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะจ๊ะ หนึ่งห้า ห้าหนึ่ง บ่มีตัวเน้นเด้อจ้ะเด้อคือให้เป็น คือเพิ่นให้กัดเด่นมากกัดขึ้นหนึ่ง เป็นตัวนี้เอาเอาสีนี่ขีดเอา <laughs> เฮ็ดแปลกประหลาดหมดเลยเนี่ยเนาะช่องยายจีน่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่นให้สามตัวเด้อจ้ะงวดนี้ เอาต้อยให้สามตัวมาจับสามตัวให้ด้วยจับสามตัวให้ด้วย ก็จะมี สามตัวตรงนี้เนาะ มันจังบ่มันจังบ่ยาวลงนะเขียนมันจะยาวลงยาวลงเนี่ยมันจะวิดกับ กล้องจ้ะสามสี่หนึ่ง โอ้ยสิเบิดควรเด้เนาะปากกาก็ดีสีใดก็ดี สี่หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง สาม ห้าหนึ่ง ห้า ห้าหนึ่ง เท่านี้ได้จ้ะบ่ได้หลายคู่ที่อาจารย์เพิ่นให้นะเพิ่นให้จับสามตัวนำจากงวดนี้ อย่าพลาดนะจ๊ะ ไม่มีตัวเด่นไม่มีตัวรองนะจ๊ะมีแค่นี้จ้าสองคู่แค่นี้ กลับให้เรียบร้อยจ้า ฝากช่องด้วยนะจ๊ะ ช่อง สไตล์ ยายจิ ศูนย์โอ้ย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 จะล่มเลยเนาะ ศูนย์สี่หก เบอร์ใต้คลิปด้วยจ้า ลงแนวทางได้นะคะแล้วก็ปรึกษาสุขภาพแนะนำด้วยจ้า โอ้แล้วเบอร์ออต้อยจะอยู่ตรงไหนวันนี้จะลงตรงไหนนะอาจ้อย เจ๊จี้เขียนไปเขียนมากก็เต็มเข่าเต็มเข่าแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเลย อ่ะฝากเบอร์ออต้อยเนี่ยด้วยจ้า ต้อย คือมีต้อยโลดคือบ่มีอันออเนาะบาดนี้ โอ้ยเอาต้อยเพิ่นดังอยู่เลยล่ะ ทุกคนรู้เพิ่นเบิดแหละเบอร์เพิ่นน่ะ แต่ ยายจิก็จะลงให้อยู่ใต้คลิปของยายจิเหมือน เดิมเหมือนเดิมนะจ๊ะ เพื่อเพิ่นเข้ามาใหม่ผู้ใดเข้ามาใหม่ท่านได้เห็นเบอร์อาจารย์ต้อยกะ ให้ เอฟ ซี ผู้เข้ามาใหม่เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อ้าว ให้ เป็นแค่แนวทางเด้อจ้าเด้อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายจีในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูและสวัสดีจ้า